ทอดไข่จังได ให้อร่อยให้แซ่บ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยและก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อกะมาพบกับผมเนาะครับ The Kia นะครับกะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้อยู่ประเทศฮังการีเนาะครับเนาะ กะเป็นเวลา หกโมงแล้วครับหกโมงแลงนะครับเด้อ สิบแปดนาฬิกาเนาะครับกะมื้อนี้ผมก็ได้ทำงานทำการเครื่องมือเนาะครับเลิกการเลิกงานมากะ อาบน้ำอาบในเนาะครับ ทำงานบ้านนิดหน่อยเนาะครับแล้วก็หลับงีบแล้วครับพักผ่อนสายตาพักผ่อนสมองเนาะครับเนาะ กะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาทักทายมาพูดคุยครับ เพื่อนๆนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางเมืองไทยนะครับเพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกนำเนาะครับเนาะ กะผมเป็นบุคคลสาธารณะเนาะครับกะฮู้จักคนทั่วไปทั่วทีปล่ะครับทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนาะที่เขามานะครับรับชมหรือว่าเขามา ทักทายนะครับ นะครับเขามาให้กำลังใจนะครับเขามา ถามไถ่กันเนาะครับเนาะกะเมื่อต้น คลิปเนาะครับผมก็ได้ เกริ่นไปแล้วเนาะครับว่าทอดไข่นะครับ <laughs> ทอดไข่จังไดให้มันแซ่บให้มัน ให้มันอร่อย <laughs> นะครับกะบ่ได้มีหยังหลายหรอกครับมื้อนี้กะบ่ กะหลังจากนอนพักผ่อนพักสายตาแล้วตื่นขึ้นมากะ หมู่จักสิเฮ็ดหยังกินนั่นล่ะครับก็เลยเปิดตู้เย็นนะครับก็เลยเห็นไข่นะครับเห็นไข่ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า อยากกินฝีมือ คิดฮอดบ้านนะครับคิดฮอดแม่เนาะครับเนาะ คิดฮอด พ่อกับแม่นะครับคิดฮอดแม่ สมัยเด็กน้อยเนาะครับเนาะ แม่มันสิทอดไข่ให้กินเนาะครับเนาะ ทอดไข่แม่กะฝีมือแม่กะ แซ่บแซ่บๆเด้อครับเด้อ บ่ได้กิน กับข้าว ฝีมือแม่มากอะ <laughs> โดนล่ะครับ บ่แม่นสิเป็น ยี่สิบปีแล้วหรือสามสิบปี เนาะครับแต่ว่าก็ยังบ่เคยลืมเนาะครับ ยังบ่เคยลืมว่า ฝีมือของแม่เนาะครับบ่เคยลืมกับข้าว ที่แม่เคยเฮ็ดให้ ให้กินเนาะครับเนาะ <laughs> บอกมาบอกไฟว่ามากก็สิดราม่าเนาะครับเนาะ ก็มันเป็นความทรงจำที่มีความสุขเนาะครับเนาะ กะ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ <laughs> ชีวิตคนเฮาเนาะครับเนาะเดินทางมา ถึงซุมื้อนี้เนาะครับก็ หลากหลายเนาะครับหลากหลายประสบการณ์หลากหลายรสชาติ หลากหลายสิ่งที่พบเจอเนาะครับเนาะ ก็เพื่อนๆทุกคนก็บ่ได้แตกต่างจากผมเนาะครับเนาะ เกิดใหญ่เกิดได้ใหญ่มาเนาะครับเนาะก็ชีวิตก็ผ่านอิหยังมา หลายเนาะครับเนาะแต่ว่าส่วนมากถ้าสิเว้าถึงอดีตก็สินึกถึงนึกถึงแต่สิ่งดีๆเนาะครับ สิ่งบ่ดีก็มีอยู่เด้ครับแต่ว่ามันนั่นบ่เคยจำ <laughs> มันบ่เคยจำแล้วก็บ่เคยคิดพ้อ มีแต่คิดพ้อสิ่งที่ดีๆที่ผ่านมาลางเที่ยก็คิดเสียดาย ลางเที่ยก็โอ้ยบ่น่าสิ บ่น่าสิพลาดเลยบ่น่าสิ เฮ็ดแบบนั้นเลยเนาะครับสิ่งที่ดีๆหรือว่าประสบการณ์ดีๆที่เจอมาเฮาก็ ลางเที่ยก็ปล่อยให้มันหลุดมือไปก็มีจังซี่นะครับก็โอเคครับบ่เป็นหยังครับวันนี้ก็สิมาลงราย <laughs> ก็มาลงรายละเอียดเรื่องไข่เนาะครับก็เกริ่นเว้ากับพี่กับน้องกับเพื่อนๆเนาะครับ ที่รู้จักกันนะนะครับ <laughs> ซื่อๆเนาะครับเนาะก็วันนี้ผมสิมาเฮ็ด ไข่เนาะครับมาเฮ็ดทอดไข่เนาะครับฝีมือ ของแม่ผมเองนะครับสูตรของแม่ผมเองเนาะครับบ่ได้มีหยังหลายเนาะครับก็สิขอเว้าถึงสูตรของแม่ผมเนาะครับเพิ่นก็แค่ ใส่แค่ ผงชูรสนะครับกับน้ำปลาส่ำนั้นล่ะครับ <laughs> ทอดไข่ใส่ผงชูรสกับน้ำปลาแล้วก็ ทุบกระเทียมใส่ กะตีให้เข้ากันแล้วก็ไปทอดส่ำนั้นเองเนาะครับเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดเนาะครับเนาะสิมาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับว่ามันสิแซ่บบ่ แล้วก็ เพื่อนๆเคยกินบ่นะครับรสชาติแบบนี้นะครับบ่ได้ปรุงรสอิหยังมากมายเนาะครับปรุงแค่ใจ <laughs> ปรุงแค่ใจเนาะครับที่แม่เพิ่นอยากเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเนาะครับเห็นลูกหิวเห็นลูกหิวข้าว ก็เฮ็ดให้ลูกกินเนาะครับเนาะ ก็ มาชมกันเลยครับ ใส่กระเทียมครับกระเทียมทุบนะครับเนาะบ่ต้องตำเด้อครับเด้อมันสิมุนโพด เนี่ยผงชูรสครับใส่ผงชูรส จักเพิ่นใส่น้อยใส่หลายดอกแม่ก็ได้เนาะครับเนาะกะ เห็นที่เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะครับเนาะ ตามด้วยน้ำปลาครับใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่หลายมันสิเค็ม สมัยนั้นก็จักมีรสดีบ่มีเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ฮู้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใส่สามอย่างนี่ล่ะครับ ตอกไข่ลงไปเลยเนาะครับตอกไข่ลงไปเลย เนาะครับ เอ้าบ่แม่นกุ๊กมืออาชีพเนาะครับเนาะเฮาบ่ต้อง <laughs> ตอกมือลงมือเดียวดอกเนาะครับเนาะ <laughs> เฮ็ด ตอกไข่ลงไปเลยนะครับเห็นบ่ <laughs> ตีล่ะครับตีไข่ บ่ต้องใส่หยังใส่ซ้ำนี่ล่ะครับแล้วก็เอาลงไปทอด นะครับ ที่กี้ก็เห็นแม่เฮ็ดกับข้าวก็ไปนั่งอยู่ข้างๆแม่หั่นล่ะ แม่ดังไฟดังหยังแม่เฮ็ดจั่งใดก็ แนมเบิ่งนะครับมันก็ จำ เข้ามาไว้ใน ตัวเฮาโดยอัตโนมัติเนาะครับ ก็เว้าเล่นกับแม่ไปแม่ คือนานแล้วแท้หิวข้าวแล้วเด้โดนี่ <laughs> <laughs> นะครับแม่ก็ว่าเอ้ยถ่าจักหน่อยบักหลา ถ่าจักข้าวเด้อเดี๋ยวแม่เฮ็ดก่อนถ่าอยู่หันละเรียนถ่าแม่อยู่สินะครับ เพื่อนๆคงสิได้บรรยากาศเคยพอเจอบรรยากาศแบบนี้คือกันนะเนาะครับเนาะ เปิดแก๊สข้างกระทะเลยครับ ข้างกระทะนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเตรียมไข่มาทอดละบัด บ่ต้องใส่น้ำมันหลายครับใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ พอกระทะฮ้อนได้ที่แล้วเนาะครับเอาไข่ลงเลยเนาะครับเอาไข่ลงเลยเนาะครับสิดังจวดบ่ ตัว เห็นบ่ครับ <laughs> เสียงคนมันจวดก็เสียงไข่เนาะครับเนาะ <laughs> เอากลับด้านครับ กลับด้านเลยนะครับ กลับด้าน กลับด้านเลย เรียบร้อยครับเอาเทใส่จานบาดนี้เรียบร้อยแล้ว เทใส่จานเลยเนาะครับ เทใส่จาน ชุบ ฟับหน้า เป็นจังไดครับหน้าตา <laughs> อ่าเป็นจังไดครับหน้าตาเรียบร้อยแล้ว มา มากินน้ำกันครับวันนี้กะซ้ำนี่แหละครับ ทอดไข่เนาะครับทอด <laughs> จังไดให้มันแซ่บให้มันให้มันอร่อยนะครับนั่นก็คือ ทอดง่ายๆแบบนี้แหละครับกะแซ่บได้คือกันครับกะแล้วเนาะครับเนาะส่วนแรงผมกะ สิ พอดีก็สิกินซ้ำนี่แหละครับเขาก็กินบ่หลายเนาะครับกินแล้วเขาก็ไปนอนพักเนาะครับมื้ออื่นเช้าไปเฮ็ดงานเพราะว่าช่วงแรงช่วงเฮาเวลาเฮาพักเฮานอนเนี่ยเมื่อคืนนี่ร่างกายเฮาก็สิบ่ค่อยใส่พลังงานปานใดเนาะครับเฮาก็บ่ต้องกินหยังหลาย เนาะครับเนาะเหนือสิ่งอื่นใดนั่น กะ เฮ็ดให้เฮาเนาะครับ มีความทรงจำเนาะครับที่ดีเนาะครับเกี่ยวกับกับข้าวกับน้ำเนาะครับที่ผมได้เว้าไปแล้วนะครับ กับข้าวที่แม่แม่ทำให้กินนะครับกับข้าวที่แม่เฮาเคยเฮ็ดให้กินเพื่อนๆทุกคนก็ คงสิมีความทรงจำจำนั่นเนาะครับเนาะบ่ได้แตกต่างจากกับเดอะเกียร์หรือบ่าวเกียร์หรอกครับ ก็ บ่ว่าสิความทรงจำสิเป็นแบบใดของเพื่อนๆหรือว่าของผมเนาะครับสิเป็นจังได ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางเมืองไทยและก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อ บ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นบ่ว่าสิเจอเรื่องเล่าอีหยังก็สร้างนะครับบ่ว่าสิเจอเรื่องดีหรือบ่เรื่องบ่ดีนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ขออยู่เคียงข้างนะครับ <laughs> ขออยู่เคียงข้างกับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทุกๆคนเด้อครับเด้อ ให้จำไว้ว่าช่วงสมัยเฮาตอนเป็นเด็กน้อย ความทรงจำนั้นเนาะครับเนาะ เฮาบ่ได้มีความทุกข์เลยเนาะครับเฮามีแต่ความสุขแค่เฮาได้เล่น ไปมื้อๆแค่ได้รถ ของเล่นชิ้นเดียวเฮาก็ดีใจแล้วจังซี่นะครับ แต่ว่าเฮา ใหญ่ขึ้นมาเฮาโตขึ้นมานะครับ จักบ่ฮู้ว่าอีหยังเนาะครับเข้ามาในชีวิตเนาะครับเข้ามาในในตัวเฮาบ่ฮู้ว่าเรื่องราวอิหยังแหน่เนาะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีความทุกข์ หรือว่าเฮามีความ ลำบาก มีความบ่สบายใจ ให้เฮานึกย้อนเนาะครับ ไปถึงตอนเฮาเป็นเด็กน้อย นะครับนั่นแหละครับ ความสุขเฮาก็สิกลับขึ้นมาเองนะครับมันบ่ได้มีหยังหลายชีวิตเฮานะครับ เฮาเกิดมาเฮาก็บ่ได้มีหยังติดโตมาดอกนะครับ <laughs> เกิดมาติดโตดนจนนะครับ ได้ความรักจากพ่อจากแม่นะครับได้ความรู้ได้ความอบรมสั่งสอน จากพ่อจากแม่จากครูครูบาอาจารย์เนาะครับ เอาตรงนั้นนะครับมาดำเนินชีวิตนะครับเนาะเอาตรงนั้นมาดำเนินชีวิตนะครับสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีนะครับทุกคนรู้ครับทุกคนรู้ ถึง ตัวผมก็รู้นะครับบ่ต้องบอกนะครับเนาะ <laughs> นั่นเองนะครับขอให้ทุกคนนะครับเข้มแข็งนะครับบ่มีหยังหลายการใช้ชีวิตเนาะครับ เดิน ในทางเส้นตรงนะครับ อย่าคดอย่าเขียวอย่าเลี้ยวอย่างอก็เป็นพ่อแล้วนะครับเนาะ ห้ามใจตัวเองให้มันได้ชนะใจตัวเองให้มันได้นะครับเนาะ ผมก็คือกันเนาะครับสิ่ง เคยเลี้ยวเคยงอคือกันแต่ว่าก็กลับมาได้นะครับกลับมาในทางเส้นตรงได้ กลับมาใน ทางที่ดีได้ย้อนจาก อากาศ ได้รับนะครับ ความ อบรมเลี้ยงดูหรือว่าการสั่งสอนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับ <laughs> ก็โอเคครับก็ สิขอกินข้าวแล้วครับบัดนี้ <laughs> นะครับเนาะบอกมาถึงตรงนี้แล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็สิกินข้าวจักหน่อยนะครับเนาะ ก็มามาลงมือกันเลยครับ เว้าโดนแล้วเนาะครับเนาะ มันสิเป็นจังไดนะครับ รสชาติแบบเดียวกันเลย นะครับ แต่ว่าที่บ่คือก็คือกินข้าวข้าวเจ้า ที่ตอนนั้น ตอนเป็นเด็กน้อยกินกับข้าวเหนียวได้ครับ ข้าวเหนียว ตุ้ยกิน ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ ขอโทษหลายๆนะครับเด้อ <laughs> ขอโทษหลายๆดราม่านิดหน่อยนะครับ ทั้งกินทั้ง ทั้งคือหอดแม่นะครับ ว้าย เบิดมิลินเลย เก็บกินบ่ <laughs> เก็บกินบ่เบิดเก็บกินบ่แล้ว บ่แม่นเก็บกินบ่เบิดหรอกครับ กะขอโทษ เพื่อนๆหลายๆนะครับเด้อ ที่ ทางเสียมันกะ อดบ่อยู่เนาะครับเนาะ นี่ดราม่านิดหน่อย <laughs> ก็กินก็กินไปตั้งคือนอนแม่ไปนำเนาะครับ กับข้าวฝีมือฝีมือแม่นี่แหละครับ แซ่บอีหลีกินยามใดก็แซ่บ เนาะครับ โอ้ย กะโอเคครับ กะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับเด้อ พี่น้องที่อยู่ทั้งเมืองไทยเนาะครับ แล้วก็อยู่ทั่วโลก นะครับเนาะ กะ <coughs> ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับเด้อ ที่เขามา <coughs> ให้กำลังใจเด้อเกียร์เนาะครับ <laughs> ที่เขามาให้กำลังใจเด้อเกียร์เนาะครับ เขามา เพิ่มพลังอกพลังใจนะครับเพิ่มพลังบวกออกมา support เนาะครับเนาะ กะ สิได้ จากลาแล้วครับ กะขออวยพรนะครับให้ พี่น้องทั้งเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเด้อ กะ คิดหยังไว้ เฮ็ดหยังไว้ทำหยังอยู่ก็สร้างเนาะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างเนาะครับ ก็ <coughs> ขอทำนำทางนะครับดลจิตดลใจนะครับให้ กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อยู่ทั้งเมืองไทยนะครับทั้งอยู่เมืองไทยและอยู่ทั่วโลกนะครับคิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆนะครับเด้อ สิ่งดีๆมันก็สิเกิดขึ้นกับตัวของเราเองนั่นแหละครับ ครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเก็บบ่แล้วเก็บบ่จบ